หมดเลยสองตัว ตบหัวปลาตายเลย โอ้ รวมโบกระโดดออกนอกเลยอะเลยอะเลยอะ
อืมไรปล่อยมัน ตัวสองตัว
นั่นนะโอ้โห
เอ้า
กระโดดหนีขึ้นมาขึ้นมาปลามาเร็วปั๊บปั๊บ
นั่นแหละขึ้นมา โอ้
โอ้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 ปลาหลุดรถ
โอ้โห
โอ้โห โอ้ย โอ้ยรอบนี้เป็นสิบตัวนี่ปลาขยงอันนี้ปลาขโยง
จับ
โอ้หลายตัวเท่ โอ้สมบัติเยอะจริงวันนี้นะคะไม่ผิดหวังวันนี้ไม่ผิดหวังมีปลาเยอะอ้าว เจ้าหน้าที่หนึ่งคนของเราตักไม้หัก <laughs> นักล่าสมบัติของเรา ได้อีกแล้วโหเอาปลาไหลมาด้วยเลยไหม ไหนโอ้โหสองตัวกระโดดดิ่งๆเลยเพื่อนๆไป ใส่ใส่อ่างใส่อ่าง โอ้โห แต่มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนนะคะที่แบบทำงานขมักเขม้นที่สุดเลย โดยการทุ่มสุดตัว ลงไปเกือก ระวังระวังตกขอบ
รถ
เกือบจมเกือบจม
เดี๋ยว
แล้วไฟมาได้ไหม
ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนแล้วเหมือนกันแป๊บหนึ่ง
เอามามา ทุ่มสุดตัวกันมากเลยนะแต่ละคนนะนะ
เราลองหลบก่อน เมื่อกี้เจอเท่าไหร่เจอ
ไม้สั้นดีกว่าใช่ไหมไม้ยาวมันยาวไป
แต่ป้าว่า
ตกไม่ถนัด
พักก่อน
ตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรา
เยอะ
นักล่าสมบัติของเราเริ่มจะเหนื่อย้แล้วพักโอ้โห
โอ น้องภพรถรถ
ไอปลาหัวใหญ่ๆนั้นปลาขยงโหตอดตอดมือตอด
เอ้ยอย่าอย่าไปเล่น ตอดมือนะ
ปลาดุกด้วย
เหรอมีปลาดุกอ่ะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ปลาดุกอ่ะน่าจะขยง
ปลาขยง
อืม
อืมขยงขยะขยงอะลูก
ปลาดุกจะอีกอย่างหนึ่ง
ไปต่อ
ขยงนี่นึกถึงชูชีเลย
ตรงนู้นเยอะนะน่ะตรงนู้นน่ะโหตักตรงนู้นกันได้เยอะเลยอะขาวมันจะเห็นชัด
อร่อย
เออเหลืองขาวอ่ะแดะ นั่นไงตบหัวปลาตายเลย <laughs> ระวังตบหัวปลาน็อก ทีมงานนักล่าสมบัติของเรา ได้ปลาเหรอ ไหนไหนไหน ยังเหรอได้ไหมได้ไหม ได้อีกแล้วเหรอ
ได้ตัวหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยรถมารถมาหลบก่อน
ตรงนี้เยอะ โอ้คลื่นคลื่น
เออ
อันนี้คือคลื่นอะไรลูกว้าย
คือเตา
เมื่อกี้เก็บไปแล้วเหรอ
เออเก็บไปแล้ว
โอ้ โอ้
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับนี่เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้
โอ้ เทคว่ำเลยลูกเทคว่ำรวมทีเดียวเลย
ได้เย้
ยวมยวมยวมโบ
อืม
นี
โอ่้
โอ้โหคลื่น คลื่นยักษ์ปลาเยอะเลยโอ้โห
ขึ้นมาปลา
เหมือน
โอ้ขึ้นมาปลาเยอะ
เหมือนเหมือนรถเหมือนรถเขาไล่ปลามาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
โอ้ยอย่างนั้นเลยคลื่นมาปลาเยอะใช่เลยใช่เลย้
โอ
โอ้เพียบเลย
เออมันจะได้ดูเนี่ย
พี่กัดออกแนวตีหัวปลาใช่ไหมลูกมันจะได้น็อกปะ <laughs> สนุกเลยครับโอ้ สนุกด้วยแล้วได้สมบัติด้วยนะ
โหเยอะมากอ่ะ
เยอะมากอ่ะต้องใช้แหแล้วมั้งป้า แหดักเลย ไหนได้อีกแล้วเหรอครับโอ้โหนี่ได้เพียบสองตัวนี่คือนักล่ามือทองนะครับโฉมหน้าของนักล่าสมบัติมือทอง
สุดยอดไปเลยลูกพี่
ขอให้ได้ตัวสักแปดนิ้วหน่อยโอ้โหกระโดดนะมันกระโดดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน
กระโดดออกนอกเลยอะเลยอะเลยอะ
ตัวสองตัวไม่เป็นไรหรอก
นั่นนะ นั่นนะ มันกระโดดเก่งมากเลยเนาะ
อืม
โอ้กระโดดสูงด้วยอะ
เราจะไปทอด
สงสัยมันเป็นนักกีฬากระโดดสูงนั่นโอ้โห
ทอดกรอบโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยแขนเยอะมาก
โอ้โห รอบนี้เยอะมากเดี๋ยวน้องภพ
เดี๋ยวน้องภพเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกใจริมๆเนี่ย
โอ้น้องภพเขาอยากจะจับ
โอ้
อยากจะจับปลาแบบตัวตัวใช่ไหมลูกโอ้ รอบนี้เยอะมากๆนะโอ
ดูแล้วน่าน่าจะทอดกินแล้วล่ะนะ
้ โอ้โหได้ทอดแน่นอนได้ทอดแน่นอน
ไปทอดกินเลย
เอา
กระโดดหนี หลบน้องภพหลบ
มา
ขึ้นมาขึ้นมาปลามาเร็วปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้นี่แหละตรงนี้นี่แหละ
นั่นแหละขึ้นมา
โอ้ยไม่ได้
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นเลยแป๊บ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 
วันนี้
วันนี้
ต้องได้ปลาตัว
เท่าแขนเอา <laughs> เออต้องได้บ้างแล้วล่ะ
สองนิ้ว ไม่สองนิ้วก็สามนิ้วอะวันเนี้ยมาเถอะ
แบบนี้ก็นี้เป็นสองนิ้ว
เออแบบนี้ตัวนี้สองนิ้ว ได้มาอีกโหได้มาอีกสองตัวเลยอะ
เดี๋ยว
พี่กัดมันแนวตบหัวปลา
โอ้โห
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อย่างแรกเราก็เคยตบ
ชุบแป้งทอดเอา
ตบหัวอย่างที่สองแล้วก็ตบเออ
เหรอดูดูดูดิ
โหเพียบเลยนะ
ดูดิเนาะเนาะ
น่า
อุ้ย
โอ้เห็นเป็นวิววิววิวเลยอะได้แล้วครับ
ตัวใหญ่ว่ะ
ได้ โอ้โห ค่อยๆนะจับดีๆ
อะไรคือนักตกปลาเป็นป่วย
แบดบอย
ได้ต่อ
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ไหนไหนอะไรมาเฮ้ยกำมาเลยอะ เมื่อกี้เอามือจับเลยเหรอลูก <laughs> พอคลื่นมาปลามันก็มานะบอกเลยนั่นเห็นไหมมันจะหลบคลื่นกันอย่างเงี้ยปลาได้เห็นไหม
จริงมันหลบขึ้น
จริงเราพอคลื่นมันหลบคลื่นปลาเนี่ย เนี่ย
โอ้
โอ้
ไปเยอะ
เฮ้ยกัดต้องไปรอตรงนู้นตอนรถมา เฮ้ยกระเด็น
อุ้ย
นี่น้องภพทำอย่างนี้นี่ แต่อยากจับจับตัวใช่ไหมล่ะอืม
เขาอยากจับเขาอยากจับเออ
ไปต่อโอ้มัน
โหเยอะมากอ่ะโอ้ยกระเด็น
กระโดด
มันกระโดดออกเลยนะมันกระโดดสูงมากมันออกมาถึงบนนี้เลยอ่ะ
อืม
มันเป็นนักกีฬากระโดดสูง เฮ้ยรถมาแล้วนะ โอ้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 ปลาหลบรถปลาหลบรถ ปลาหลบคลื่นได้ไหมเพียบเลยอ่ะ
โอ้เต็มเลยนะ เอาไม่มีเหรอ
มีไหม มีดิมีดิเหมือนจะมีนะ
นึกว่ามี
อุ้ย
เห็นอยู่นะ ได้อยู่นะปลามันจะรอบหลบคลื่นตรงตอนที่รถมานะเพื่อนๆได้อยู่
เออ ใช่ใช่เมื่อกี้ป้าว่าป้าเห็นอยู่
ได้ได้กี่ตัวตอนรอบเนี้ย
สามสี่ตัวสามตัว
ให้เพื่อนดูหน่อยได้ไหม ดูในสวิงมั่งไม่ได้เลยอ่ะนั่นเอาจับลวงไปหมดแล้วน่ะ
โอ้ย สองได้สอง
สาม
เออแต่
หล่นเป็นตัว
ไม้แก้วรถรถไม้แก้ว
นี่เราต้อง tag team กันรถมาแล้วน้องภพหลบแล้วก็พี่กัดก็ไปรอฟังพี่กัดก็ไปรอฟังเลยระวัง
เออ เออเดี๋ยวล่วงไปนู่น
ระวังเจ้าหน้าที่ของเราจะกิ้งลงไปซะก่อน เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วปลามาอีกเพียบแล้วไหม มีไหมมีไหม ไม่มีรอบนี้ไม่มี เจ้าหน้าที่คนนี้นี่ขยันสุดเลยนะ กิ้มสุดตัวกิ้งสุดตัว
ขยันกิ้ง
อ๋อกิ้งให้ปลาล่อไปทางนู้นใช่ไหมไล่ให้ปลาไปทางนู้น
โอ้โห
โอ้โห ไหนได้แล้วเหรอโอ้โห โอ้โห อ่ะโอเค
เออ แล้วพอไปจับปลากับพี่กัดไป
ด้วยกัน
โอ้
โอ้ย อย่าให้สวิงปิวไปนะ อุ้ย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 
เมื่อกี้เพิ่งเหยียบปลา
เฮ้ยเหยียบปลาเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยอะไรมันหยุยหยุยมานึกว่า
อ้าว นะนะ นะโอ้โหวิ่งวิ่งข้ามถนนกันนะ
โอ้วิ่งข้ามถนนตรงนั้นน่ะน้ำน้อยๆนั่นนะเนาะ
เออ นั่นแน่
เยอะนะวันนี้แบบว่าได้กันแบบปุ่มพำปุ่มพำแต่ปุ่มพำแต่ว่ายังไม่มีตัวใหญ่นะตอนนี้เพื่อนๆรถมารถมารถมาแสดงว่าเดี๋ยวเขาจะช่วย ไล่ปลาไปให้เราน้องภพระวังรถด้วยนะครับต้องรอคลื่นจากรถนะคะเพื่อนๆ พอคลื่นมาปลาก็จะมาด้วยนะ เขาไล่ปลาไปให้เราเอาแล้วเอาแล้ว เขาล้างล้อน้องภพก็ว่ายน้ำ ได้อีกแล้ว ขึ้นมามาอีกแล้วครับ
ได้สองตัวครับ
โอ้รอบนี้ได้อีกแล้วครับ
ระวังมันกระเด็น
ว่านาวหมดเลยสองตัว ไม่เหลือเลยนานแล้วไม่งั้นมันจะล่วงหมดเลยนะครับ
ได้
โอ้โห สวิงเริ่มงอสองตัว
สองตัว
ปลาน้อยเยอะมากอ่ะน้องภพว่ายน้ำอ่ะครับลูก เร็วเร็วเร็วได้เร็วสามตัวเลยครับรอบนี้เอ้ยดีดี
เออเออตัวพอดี
ดีนะลงถัง โอ้โห พี่กัดบอกโอ้โหแล้วรอบนี้ โอ้โหเป็นกระจุกเลยเพื่อนๆ โอ้ยรอบนี้เป็นสิบตัวเอาแล้วอ่ะพี่กัดกรอบเลยลูกเลยอย่างนี้เลย
ต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้ยนั่นกระโดดเลย กระโดดเห็นเห็นเลย โอ้รถตู้รถตู้มาแล้วคลื่นมาพอรถมาคลื่นมาปลาก็โดนไล่มาด้วยนี่ไง เมื่อกี้กัดได้เป็นขโยงเลยอ่ะนี่ปลาได้อะไรมาปลาได้อะไรอุ้ยขยงมาอีกแล้ว
อะไรอีกอ่ะ นี่ อืม
นี่โหมาอีกขโยงเลย
เดี๋ยวจะจับ
อันนี้ปลาขยงอันนี้ปลาขโยง
ปลาขยง
ขยงขยง เย้
อืม
เรียบร้อยเคาะหัวปลาเอาได้หนึ่งตัวน้องภพสนุกสุดเลยใช่ไหมครับ ทอดกรอบ <laughs> เยอะอ่ะเยอะแล้วเยอะแล้วโว้ได้เป็นขโยงโอ้โห ใส่เลย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เออนี่ตักใส่สวิงเร็วตัวใหญ่จัง <laughs> โอ้ได้แล้วปลาได้ตัวอะไรตัวใหญ่บ้างไหม
เอ้ย ตัวเดียวครับ
โห
ได้อะไรตัวครับ
ไปตั้งนาน
อืม
โอ้ หม่องนี้เยอะอะหม่องนี้เยอะ
ดูแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมาเนี่ย
ป๊าป๊า หม่องนี้แหละหม่องนี้ใช่
เออ
จริงมันเหมือนเป็นกระแสอะ
เดี๋ยวขอ ดับสวิวเอ้ย
มันเป็นฝูงมันอะโอ้โห
เฮ้ยพวก จะพังแล้ว
จะพังอุดถนนจนจะพังแล้ว สวิงพังแน่วันนี้ขูด
เอาปลาอีกเราต้องการปลาอีก
รู้สึกว่าฉันจะได้ตักปลาแต่ตัวใหญ่ๆนะ
ว้าว
จริงเหรอใหญ่กี่ฝ่ามืออะ
ใช่ นี่ไง
ใหญ่เหรอใหญ่แล้ว
ใหญ่ ปลาซิวมันไม่ใหญ่ไปไหนแล้วอะเนาะโอ้โหเอาแล้วครับพี่น้อง
ไม่เดิน
พี่น้องแมว
มื้อนี้แซ่บ
แซบอีหลี
ไม่ต้องขอดเกล็ดรุ่นเนี้ยกินแบบขมๆเนี่ยนะ
ถอดเกล็ดด้วย
ไม่โอ้โห
ตลกแล้ว
ไม่โคด
เย็นเลย
สวิง
เยินแล้วเริ่มจะพังแล้วกัด
มันมันเริ่มจะพังมันขูดถนนไง
กัดอย่าไปขูดมากเลยงั้นนะ
ไหนรอบนี้เยอะเหรอโอ้หลายตัวเท่ โอ้ได้หลายตัวเลยรอบนี้น้องภพไม่ได้ตักเลยนะครับ เจ้าหน้าที่คนนี้ทุ่มเทที่สุดแล้ว